แมว ยังไง เออ นี่ ฝูงปลาลูกคอกครับ ฝูงลูกปลาคอนี่ ยังหลายเลยนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนแรกครับ ที่นี่บึงกุยสะดืออีสานครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาใส่มุ้งดักกุ้งดักปลาครับ วิวสวยๆครับ ข้างถนน ครับ มาใส่กันเลยครับผม เดี๋ยวมื้อเช้ามายามนำกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม ผมนพเดินสายครับ เช้านี้หมอกหลายครับ ครับบรรยากาศ ที่ผมใส่มุ้งดักกุ้งดักปลาไว้เมื่อวานครับ ตอนแลง นี่ครับ หมอกลงเพียบเลย เพื่อเป็นการเสียเวลาเข้ามายามมุ้งดักกุ้งดักปลากันครับ ติดตามลุ้นกันครับผม หมายสวยๆครับ ห้วยข้างถนนครับ หรือมันเป็นคลองวะ คลองเลยครับนี่ คลองข้างถนนครับ ข้างถนนรอบบึงกุยนะครับนี่ บึงกุยสะดืออีสานครับ มายามหลังแรกกันเลย หลังแรก ผมใส่ไว้นี่เนาะ เอ้ย ใส่ละ ใส่เนาะ คือบ่เห็น ใส่ละครับ ใส่ละ โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว อยู่นี่ โอ้ เสือกมันบัง เอาละ เจอแล้ว ยามกันเลยครับ กวดหญ้า กวดจอกแนวกัน หลังแรกครับ เป็นจังได กุ้งตายตัวนี้ กุ้งตายครับ กุ้งตาย บ่ปานใดครับ หลังแรก บรรยากาศ หมอกลงงามดีครับ หลังนี้เป็นจังไดเนาะ น้ำก็เลิกอยู่ หมานบ่ บ่เข้าครับ เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่า เป็นแนวใดเนาะบาดนี้ เนี่ย บรรยากาศมันก็โอเคอยู่เด้ ทำเลสวยเด้ครับเนี่ย จอกแหนหลาย ไป โอ้ย ปลา เป็นไปได้บ่นี่ เบิ่งกันนะ อันนี้ให้ดินมันหล่มบด บ่มี บ่ได้ครับ บ่ได้เลย ไปจังได๋ปลา <coughs> ปลาเอ้ย ไปจังได๋ปลา บรรยากาศแล้วกันเนาะครับ คลิปนี้ ไปนะ บรรยากาศไหม สวยหรูกันเนาะ บ่ได้ปลา บ่ได้กุ้ง อุ้ย ตาย ได้แล้วครับ บ่ขาดครับ ปลาบู่ ปลาบู่น้อยตายคามุ้งไปเนี่ย โอ้ย กระลึกตนเลยครับ ได้แล้วตัวแรก เรียบร้อยครับ ตายเอเลดคามุ้งซ้ำ เอ๊ะ โอ้ นี่แหละครับ ปัญหาที่กุ้งกับปลาน้อยมันหมดนี่ครับ นี่เห็นแล้ว นี่ครับ นี่ ฝูงปลาลูกคอครับ ฝูงลูกปลาค่อนี่ จังหลายเลยนี่ นี่คือปัญหาของมัน นี่แหละครับ กุ้งบ่เหลือก็ย้อนไอ้นี่ละ นี่แหละครับ โอ้ย แตกจนๆ อยู่พุ่นนะ โคตรอะ ฝูงบักใหญ่ครับ นี่แหละ ถึงบ่มีกุ้ง บ่มีปลาน้อยกันครับนี่ ปลานักล่ามันหลายโพดครับ คือเจ้าใส่ด่างไว้ครับ ปลาติดด่างให้เจ้า แนวด่างให้เจ้าครับจากลักนะ ด่างมานี่ นี่ครับ ปลาติดด่าง นี่ <laughs> สวยๆครับ เดี๋ยวเบิ่งมุ้งกันมานี่ เบิ่งของเจ้าของกันไปเบิ่งแต่ของเจ้า ของเจ้าของสิได้กินบ่ ใช่ล่ะ ผมวางไว้ข้างๆนี่ เห็นบ่ อึบใส่ ใช่ล่ะ โอ้ นี่ นี่เห็นแล้ว โอ้ยนี่เต็มมุ้งอย่างของครับ เบิ่งกัน โอ้ บรรยากาศล้วนๆบรรยากาศล้วนๆครับมื้อนี้ โอ้ย บ่มีป่า <laughs> โอ้ยของข้างถนนรอบบึงกุยครับโอ้ย กุ้งน้อยปลาน้อยบ่มีครับ หลังสุดท้ายครับ งามไม่ไหล อย่าหลับต้องระมัดระวังครับทั้งน้ำทั้งงามมัน หลังสุดท้าย จะดู จะเป็นยังไงหลังสุดท้ายความหวังเดียว ความหวังสุดท้ายคือหลังสุดท้ายครับ เพื่อนนะ วิวทิวทัศน์ไหม ก็ขีดลายเลยครับ เอา เบิ่งกัน หลังสุดท้าย แมว ยังไง เออเฮ้อ ปลาบูสองตัวงามๆอยู่ครับหลังสุดท้าย สวยครับสวย ตัวงามๆสองตัวครับ นึกว่าสีเหี่ยวแล้ว สรุปรอบนี้ นะครับ ข้องข้างถนนได้ปลาบูสามโตครับท่านผู้ชมครับ ก็เจาะหน่อยๆ <laughs> มาเบิ่งผลงานร่วมเศร้านี่ครับ ได้ปลาบูสามโตครับ นี่ครับ ตัวแรก ตายข้ามุ้ง มาพร้อมกับบักหอยเชอรี่หน่วยบักใหญ่ครับ <laughs> มีอีกสองโต ปลาบู่อีกสองโตครับ ปลาบู่น้อยอีกสองโต ใส่ป่นครับ สรุปแล้วก็คือตรงนี้ ปลานักล่าหลายครับ ทั้งปลาบู่ปลาดุกเบิ่งแล้ว ปลาดุกก็หลายครับ ปลาค่อก็หลาย เห็นปลาลูกคอกฝูงบักใหญ่เลยครับ กุ้ง ปลาน้อยเรียบร้อยหมด กลายเป็นเหยื่อ ห่วงโซ่อาหารหมดแล้วครับ บรรยากาศได้บรรยากาศครับ วิวสวย คลิปนี้วิวสวยครับ โอ้ บ่น่าพลาดเลย เชื่อปลาสิหลาย จอกแหนก็หลาย ที่แท้ก็เจอปลานักล่าหลายครับ หลายเกินไป กุ้งปลาน้อยเลยบ่อยู่ บ่รอดเลยครับ บ่เหลือเลย จังใดกะ ถ้าชอบ หรือถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ที่สำคัญกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปต่อไป สิรอหาทำเลสวยๆ มาใส่มุ้งดักกุ้งดักปลาให้ท่านผู้ชมรับชมกันต่อไปครับ ฝากช่องน้อยๆของนพเดินสายนำนี้นะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ